ผมไม่โหดนะผมอยู่ในโหมดนักฆาตกรรม กูฆาตกรรมเหมือนนักฆาตกรทรมานด้วยการลาดน้ำมันมึงเตรียมทำประกันเลยมึงโทรถามกรมธรรม์เลยว่าแม่มึงจะได้เงินคืนไหมถ้าลูกควายๆอย่างมึงตายเพราะว่าไรจรรยาบรรณมึงอย่ามาสะบดตะแบงตลบตะแลงเห็นเขาเปลี่ยนคะแนนโหวตเลยคิดจะโหวตจะแซงมึงอยู่ในแคลนกบฏเดี๋ยวมีรอยฟกช้ำแดงไอสัตว์มึงแดกเหี้ยอะไรแดกข้าวหรือซดน้ำแกงไอสัตว์กูโหดนะวะ
โปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อเติมเกมไหนก็ได้กับ Top Up Gamer ครบ 1,500 บาทนะครับผมรับฟรีไปเลยครับถุงมือนิวเล่นกันทั้งวันก็ไม่มีลื่นนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้วปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร PUBG สุดคุ้มนะครับ เติมได้ราคาละ1ครั้งนะครับต่อเลข ID นะครับผม มีคนไหมไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันอ๋อมีหนึ่งตี้แม่งลงยัดกูเลยสัตว์
ยัดแรงป่ะวะ
แรง
ยัดแรงกันไหน
แรงแบบ200เดซิเบล
เออยัดกา
โอ้ยมันไม่ได้ M4 เลยอ่ะแล้วกูได้ปืนอะไรเนี่ยโอ้ยนี่ M4 แป๊บนึงนะครับน้อง
นอนนอนนะงะ
ๆ
อะไรของมึงวะ เหมือนมึงเหวอเหมือนมึงเอ๋อน่ะ
งะ
You can see it on Facebook page. I will like to answer. Yeah. It's in
อย่ามองหน้าพี่น้องอย่ามองหน้า
can you smile?
พี่ขอร้องขอร้อง
Kazuman and the two to the trainer to the 2 T 1 fun.
มันมองหน้าผมอาจารย์
Yeah. มองตีนกูไม่ว่าถ้ามองหน้ามึงมีเรื่อง Really? Yeah, really. So clear, man. And to the band, to the core fisherman I can hear for trying to something wrong. คุยกับฝรั่งเหรอทิว กูโหดอ่ะ กูถามจริง
ตอบจริง
ไอ้เหี้ยทิวแม่งเหมือนเหวออะเอาจริง การ entertainer ที่แท้จริงเราต้องคุยกับทุกคนได้ไหม เข้าใจปะถามจริง ถามปั๊บ
อย่าหาเรื่อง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 
ถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บตอบปั๊บ
ถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บตอบปั๊บปั๊บถามปั๊บปั๊บตอบปุ๊บปุ๊บ
Yeah, good job, bro. Yes, sir. Yeah. I know you think about me. Yeah. มึงอย่ามาตาบดตาแบง
เรียบร้อยมึงเตรียมตัวโดน 4 3 2
หนึ่ง
ตุ่ม
Oh my fucking god, man. You see that? You see that? You said that batch.
ห้ามึงจะตายแบบไหนดีวะ มึงจะตายเพราะโดนถังน้ำมันไหมล่ะ
โดนลาดน้ำมันกูฆาตกรรมกับฆาตกรทรมานด้วยการลาดน้ำมันมึงเตรียมทำประกันเลยมึงโทรถามกรมธรรม์เลย
หายไปไหนแล้ววะงือ
แม่มึงจะได้เงินคืนไหมถ้าลูกควายอย่างมึงตายเพราะว่าไร้จรรยาบรรณน่ะ
งื อโดน
มึงอย่ามาตาบดตาแบงตาหลบตาแรงเห็นเขาเปลี่ยนคะแนนโหวตหรือคิดจะโหวตจะแซงอ่ะนะ มึงอยู่ในแคลนกบฏเดี๋ยวมีรอยฟกช้ำแดง เงื้อ ไหวไหมพี่ทิว ไอทิวแม่งโคตรอ่อนพุ่งตรงนะคุณผู้ชม
ใช่เหรออ่อนมากปะ
ก็แบบก็ไม่แข็งอ่ะ อ่อนอ่อนเกิน เมื่อไหร่มึงจะโหดวะเดี๋ยว กูถามจริง
ยิงทีดึงร้องงื้อเลยอะ ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บตอบปุ๊บ
ผมใช้ โอ้โห use ใช้ Google Translate เพื่อมาเมนช่อง <laughs> ฝรั่งว่ะไอ้เหี้ยทิวแมสเกิน
แมทแปลว่าอะไรอะ
แมสแปลว่าแบบว่าเข้าถึงง่ายไง
ที่ ปิดโควิดอะนะ
ฮะ ครับผมเอาไว้ห้องนู้นเลยเดี๋ยวเจ๊เข้าไป
อะไรข้าวอะ
อือหือ
กินเก่งเกิน
ไอ้เหี้ยมึงอยากรู้อยากเห็นเกิน
ปกติของคนไทย
ขี้เสือก ใช่ไหม
Yes
ยาซา
Young phone Hello bro
ฮัลโหลบอกขันอยู่เฮียมา
I love ลุงตู่ not ปรีชาบอกเลยว่าเรื่องของเมือง ดีแล้ว
เลิฟลุงดู อ่าฮะ
Up to you.
ถ้าคิดว่า love ก็คุณมารักกันลุงดู แล้วคุณจะรู้ว่าลุงแม่งเฮียจัดเอ้ยไม่ใช่ ก็บอกเลยว่าเฮียสัตว์เอ้ย ถูกแล้ว งะ มองตีนกูไม่ว่าถ้ามองหน้าเจอตีน
อยากเล่นตอนนี้ผมกด one man อยู่นะครับ one แมว one แมว squad
แมวเหมียวอ่ะ
แมวเหมียวเหมียว
อย่า
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ถามปั๊บตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บตอบปั๊บปั๊บ
ถามปั๊บปั๊บตอบปุ๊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 บ
มันเบื่อเราอะ
ไอ้เหี้ยทิวเหมือนว่างอ่ะลุงตู่นาฮีใช่ครับผมลุงตู่เขาแบบเป็นคนพื้นเพอยู่บ้านนาฮีไง
ใช่ใช่ใช่บ้านเขาอยู่นะบ้านนาฮี
จังหวัดเลย บ้านนาฮีจังหวัดเลย
อำเภอนะ
มันมีจริงๆนะเว้ยจังหวัดเลยมีบ้านนาฮีอยู่
ใช่เหรอ
Uncle ตู่ is Thailand ว่ะ โอ้ no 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 no
ขอให้กล่องนี้มี AWM
ลุงตู่ in Thailand is so good is so good
เฮ้ย โอ้โห เหมือนเขาได้ยินอ่ะ
If you are bad talk to ลุงตู่ in Thailand you can die everywhere every time you know but if you stay in Thailand you say ลุงตู่ is good yeah it's right it's right If you bad talk to ลุงตู่ if you can die every time every day
โอ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงกัน
everywhere
คนมันยิงกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะโชว์ skill AWM ให้น้องๆดู
ช่องไอทิวแม่งฝรั่งเยอะเกิน ทิวอย่ามาตาบดตาแบงตาหลบตาแรงเห็นเขาเปลี่ยนคะแนนหมดเลยคลิปจะโหวตจะแซงอ่ะ
เนี่ยถ้าเกิดจารย์เจแม่นเท่าครึ่งเศษเสี้ยวของผมจารย์เจนี่โคตรโหดเลยนะ
เออเหรอ
ใช่
ว้าว
ว้าว
ถามจริง
ตอบจริง
Oh my fucking god bro
นู่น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  มันมองคนยากจากไว้ด่านนี้นะ
ก็ลืมตาเลย จะได้มองง่ายๆ
ก็ใครเคาะมาจากแต่บ้านยายพรนะ
แล้วบ้านยายผา
บ้านยายพายอยู่ข้างๆบ้านยายผิว
บ้านยายผิวได้ขายส้มตำ
ไข่เงาะ IGL คุณทำไงต่อเนี่ย
นอน นอนแล้วขี้ขวาลง
อุ้ย โอ้โห โอ้ ไม่ค่อยอยากจับ AW ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับน้องๆ
ก็เพราะว่ากระสุนมัน ทำไม ต้องถามปั๊บไม่ยอมตอบปุ๊บเฉย
ถ้าแป๊บนึงกำลังใช้สมาธิอยู่กำลังเพ่งลมปราณ
เพ่งลมปราณไปที่ตูด
ใช่ รู้ตัวคนยิงแล้วอยู่นี่เองอ้าว กดเจอผมแล้วครับผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับพอดีผมแม่นเกินไปหน่อย <laughs> อาจี โอ้ยขอโทษครับอย่าหัวร้อนนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่รู้ว่าใครคือใครอ่ะ ถ้าผมไม่ยิงคุณก็ยิงผม ทีหลังเจอผมกดสามช่าก็ได้ครับยิงเป็นจังหวะสามช่าให้ผมรู้ ว่า เป็นคนรู้จักหรือ FC หรือเป็นคนที่ผ่านเข้ามา ผมจะได้ไม่ยิง ไปแล้วจ้า ทุกคนว่าผมแม่นปะผมว่าผมแม่นอยู่นะเนาะทุกคน เฮ้ย ทำไมจังหวะยิงง่ายๆผมยิงไม่โดนวะ ผมก็ไม่เข้าใจผมนี่งงเหมือนกันเป้านิ่งยิงไม่โดนเป้าขยับเสือกยิงโดน What the fuck ก็เล่น2สโคป8ที่หัวนัดเดียวตาย <laughs> ผมขอโทษครับอย่าโกรธผมเลยนะครับ เดี๋ยวตาหน้ากดเจอผมเดี๋ยวผมให้ยิงคืนครับ ผมไม่อยู่ในบ้านนี้เลยวะ เขาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย คนไปไหนหมดอ่ะ อีก2 คนเองอ่ะ นี่ไม่มี เห็นละ หนึ่งนัด แล้วโกดัง อุ๊ย นี่นะครับคุณแพตตี้ผมเอาไก่มาเผื่อให้แล้วนะครับเป็นการขออภัยที่ทนายผมเข้าไปที่หัว กดยกเลิกติดตามเลยดีไหมใจเย็นครับใจเย็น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 ผมไม่ได้ตั้งใจครับ ค่อยๆคุยกันครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ